เอ๊ะเท่าที่ดู
เพราะฉะนั้น
เท่าที่ดูเนี่ยกระบวนการในการกำกับเอ่อ ของแบงก์ชาติต่อระบบสถาบันการเงินเอ่อเท่าเอ่อคิดว่าเป็นยังไงครับมันจะหยุดหยุดเอ่อไฟลามทุ่งได้หรือเปล่า มันมาถูกทางไหมมันจะมีมีพลังในการที่จะเอ่อกอบกู้สถานการณ์ให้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 คลี่คลายตัวไปไหม
คือความเห็นผมเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ถ้าดูจากการลดเนี่ยผมคิดว่าแรงจูงใจจากการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้มันมันยังรู้สึกมันยังน้อยไปหน่อย
อือฮะ
นะครับเพราะจากบัตรเครดิตสิบแปดเหลือสิบหกเนี่ยในสถานการณ์ที่ผ่านมาคือบัตรเครดิตเนี่ยเพดานสิบแปด
ครับ ครับ
บัตรกดเงินสดเนี่ยเพดานยี่สิบแปด
อืม
สินเชื่อบุคคลเพดานยี่สิบแปด
ครับ
นะครับจำนำรถด้วยนะครับ
อืม
ของผมเนี่ยผมยังติดใจอยู่ตรงที่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาที่ไอ้ดอกเบี้ยกลางเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายมันลดลงมาสี่รอบเนี่ย
ครับ
ไอ้เพดานดอกเบี้ยสินเชื่อบุคคลพวกนี้มันไม่ถูกลด
ไม่ขยับเลยไม่เคยขยับเลยครับและ
ไม่ขยับ
นะครับ
แบงก์ชาติก็ไม่เคยไปแตะต้องอะไรกับมันตรงนั้น
แล้วก็ถ้าเทียบกับเมื่อกี้เราย้อนกลับไปเรื่องซอฟต์โลนออมสินจำได้ไหมครับ
นะฮะ ครับ
ถ้ารัฐบาลจะช่วยนอนแบงก์
อืม
ดอกเบี้ยต้นทุนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
อ่ะผมให้ห้าเลยเอารวม operation ด้วยเอา
อืม
อืม
ครับ
แล้วมาคิดจากสิบแปดหรือสิบหกจากยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้าเนี่ย
ครับ
ตัวเลขมันยังดูเดือดอยู่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะช่วยจริงๆในภาวะวิกฤตเรียกว่าเอ่อ new normal เลยเนี่ยไม่ไม่ใช่วิกฤตปกติ
ครับ
แปดแล้วลดเหลือสิบหกลด สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตรเครดิตมันน้อยไป
อ่าฮะ
ครับ
อาจารย์มันจะลดไปอีกสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่า ก็ยังก็ยังเป็นเลข
ใช่
สิบสาม
ใช่
อืม
เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังถือว่าสูง
ครับครับ
ครับ
คือมันต้องกระชากกระชากดอกเบี้ยลงมาแรงๆอ่ะขั้นขั้นต่ำต้องห้าถึงห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วก็อาจอาจจะเป็นระยะเวลาหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเติมกำลังซื้อให้กับเอ่อประชาชนไง
นะครับโดย คือ คือผม คือผมพูดอย่างนี้เดี๋ยว
รัฐไม่ต้องไปเติม อ่าฮะ
เดี๋ยวแบงค์ชาติอาจจะอาจจะด่าด่าว่า
ครับ
ไม่เห็นตัวเลขแล้วอย่ามาพูดคือผมกำลังพูดเปรียบเทียบว่า
อ่าฮะ
คือแรงจูงใจให้คนไม่เป็นหนี้เสียเนี่ย
ครับ
ในสถานการณ์โควิดรายได้น้อยเนี่ย
ไม่พออืม
อืม
รายได้มันน้อยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ถ้าคุณจะทำให้เขาไม่ไม่อยากเสียแล้วยังกล้าผ่อนต่อเนี่ย
เออเออเป็นคนดีใช่ไหมเออเป็น
อืม
เออ
เป็นลูกหนี้ที่ดีอ่าฮะ
โทษนะถ้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสอง นะหรือสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยนะครับในช่วงเวลาหกเดือนแค่นี้เองเนี่ย
เออ ใช่ใช่
มันไม่ได้ทำให้แบงก์เสียหายเยอะ
อืม
ครับ อืม
เพราะว่าเทียบกันกับสิบแปดเหลือสิบหกแล้วไม่จ่ายเลย
เออ ครับ
คุณได้แอคคูแต่ตัวเลขนะครับ
เออ
ไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ
เออฮะ
และเนี่ยจะมากระทบกับเรื่อง สำรองหนี้มากระทบกับเรื่อง
เออ
พี เอส ratio
ครับ
มันมันมันโนเนียหมด
อืม
ฉะนั้นในในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยผมคิดว่า สำหรับลูกหนี้ บุคคลที่ชั้นดีจริงๆไม่ค้างเลยเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ผมว่าหายากนะ
เออ
เพราะคนตกงานว่างงานรายได้ลด
ครับ
เลิกจ้าง
เออฮะ
นะร้านส่วนตัวปิดอาชีพอิสระมันแย่ไปหมดเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าแบงก์ชาติต้องใจถึงนะครับ
ครับ
อุ้มเลยต้อง
เออ
และจะไม่เสียเสียหรือเสียน้อย
ครับ เออ
ไม่เช่นนั้นนะครับที่พักหนี้ไว้ในมือนะครับ
ครับ
สามจุดหก ล้านล้านอาจารย์
เออ แล้วมันจะสิ้นสุดเดือนตุลานี้แล้ว
ใช่
เออ
เอาแค่หนึ่งในสามเนี่ยนะมันคือหนึ่งล้านล้านนะครับ
โอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็น เอ็น พี แอล ใช่ไหม
แค่สำรองตรงนี้ก็ไม่รู้ตังค์ที่ไหนแล้วนะ
<laughs> ครับ เออ
แล้วมันก็จะผูกโยงกับจดหมายรักเห็นไหมว่าอย่าเพิ่งจ่ายปัน
เออ เออเออ
ปันผลระหว่างกาล
ครับ
อย่าเพิ่งเอาเงินสดไปซื้อหุ้นคืน
เออ
เนี่ยมันเป็นนัยยะที่ทำให้ถูกตีความ
อ๋อเหมือนกับ
เฮ้ย
อืม
มันเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เออ คือแนวโน้ม เอ็น พี แอล มันจะบวมขึ้นมาอย่างน้อยก็คือล้านล้านบาทแล้วล่ะ
นะ
ในหลังจากที่ตุลา
เพราะว่าไปอ่านนั่งอ่านนั่งสำนักข่าวอิสราเขาไปสัมภาษณ์
ครับ
แบงค์ชาติท่านเนี้ย เขาก็บอกว่าถามตรงๆว่าคิดว่า
ครับ
เอ็น พี แอล จะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเหมือนเหมือนตอนต้มยำกุ้งนะอาจารย์
เออ
ต้มยำกุ้ง
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็แบงค์ชาติคงไม่ปล่อยให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อือฮึ ครับ
แต่ความหมายที่ผมพูดเมื่อกี้ตัวเลขนะแค่สามสิบนะจ๊ะ
เออ
อืม
ครับ
หรือไม่ต้องสามสิบ
อืม
ยี่สิบนี่ก็เป็นลมแล้วนะ
ครับ
นะครับแล้วโอกาสมันน่ากลัวมากคือสินเชื่อบุคคลมันมาจากบุคคลนะครับ
เออ
มันเป็นหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้
เออ ครับ
มันเป็นหนี้ที่ต้องอาศัยรายได้จากเงินเดือนจากรายวันจากค้าขาย
อืม ครับ เออ
เอามาจ่าย
ครับ
เออนี่บัตรเครดิตเออบัตรกดเงินสดพวกนี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้ประกอบการที่กู้ในระบบไม่ได้
เออ
หรือ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
ไปแบงก์วันนี้ น่าสงสารมากเลยเป็นบุคคลธรรมดาค้าขายเนี่ย
อืม
โดนในประเทศให้ไปเป็นสินเชื่อบุคคล
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแปดไปแล้วรอดไหม
เออ ครับ อือฮึ
ครับ
นะครับ